นักเรียนลาวลาออกจากโรงเรียนกลางคันมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในโอกาสครบรอบ 21 ปี แห่งวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากล มีการรายงานว่าปีนี้ประเทศลาวยังมีการใช้แรงงานเด็ก โดยเฉพาะเด็กชนเผ่าที่อยู่ห่างไกล ต้องตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อย คือช่วง 13-17 ปี แล้วมาทำงานช่วยพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อแบ่งเบาภาระความทุกข์ยากภายในครอบครัว ส่วนหนึ่งจะไปช่วยพ่อแม่ทำการผลิตประเภทปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ หรือรับจ้างรายวันเพื่อช่วยหารายได้ให้ครอบครัว เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแขวงเชียงขวางกล่าวว่า เด็กส่วนหนึ่งช่วยพ่อแม่ทำงาน ส่วนหนึ่งรับจ้างทำไร่ทำสวน ได้วันละประมาณ 70,000 ถึง 100,000 กีบ หรือ 120 ถึง 180 บาท สาเหตุที่เด็กออกจากโรงเรียนกลางคัน คือถ้าเลือกที่จะเรียนก็ไม่ได้ทำงานช่วยผู้ปกครอง และพ่อแม่ก็ไม่สามารถส่งเสริมในการเรียนต่อที่สูงขึ้นได้ ส่วนเด็กอายุประมาณ 17-18 ปี ทำงานในโรงงานกสิกรรม เสิร์ฟอาหารในร้าน พนักงานในห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิงในหลวงพระบาง เพื่อนำเงินมาเลี้ยงชีพซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ภายหลังจากเผชิญความทุกข์ยาก ไม่มีเงินเรียนต่อ และหมดความหวังกับการเรียนสูงแล้ว จบมาก็เสี่ยงที่จะไม่มีงานทำ สื่อในสปป.ลาวเปิดเผยว่า มีเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 บ้านหาสา แขวงพงสาลีกล่าวว่า เด็กหญิงส่วนใหญ่ที่ออกจากโรงเรียนก็เพื่อไปแต่งงานมีครอบครัว แล้วช่วยกันทำไร่ทำสวน ซึ่งเด็กที่ไม่อยากเรียนก็ถือว่ามีจำนวนค่อนข้างมาก ทางด้านองค์การสหพันธ์ปกป้องเด็กพบว่าเด็กอายุ 5-17 ปี ถูกใช้แรงงานตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2020 และเมื่อปี 2010 เป็นครั้งแรกที่องค์การแรงงานระหว่างประเทศ พบว่าประเทศลาวมีการใช้แรงงานเด็กถึง 178,000 คน ในจำนวนนี้มีมากกว่า 130,000 คน หรือ 2 ใน 3 ของแรงงานเด็กทั้งหมด ทำงานที่เป็นอันตรายในภาคกสิกรรม ป่าไม้และประมง ประเทศลาวตั้งเป้าหมายที่จะให้ประชาชนลาวมีสุขภาพที่ดี หวังจะทำให้เกิดขึ้นภายในปี 2030 เจ้าหน้าที่แขวงหัวพันกล่าวว่า ปัจจุบันโรงพยาบาลมีจำนวนค่อนข้างน้อย ทั้งยังขาดยารักษาและอุปกรณ์การแพทย์เพื่อช่วยชีวิตประชาชนรวมถึงเด็ก การบรรลุเป้าหมายที่จะให้ประชาชนลาวมีชีวิตที่ดีขึ้นจึงเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเขตชนบทยังทุกข์ยาก ขาดยารักษาโรค ขาดแพทย์และหมอ รวมถึงโรงพยาบาล ยังไม่มีสุขภาพและชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีเท่าที่ควร ทั้งยังบอกอีกว่าการที่จะให้ประชาชนมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีภายในปี 2030 นั้น ยังมีความเป็นไปได้ยาก และต้องใช้เวลาอีกนาน เนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนตามชนบทที่ห่างไกลจำนวนไม่น้อย ยังใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิด ประสบปัญหาเด็กเจ็บป่วยง่าย ขาดสารอาหารและเป็นโรคปอดอักเสบ ส่วนหนึ่งคือพ่อแม่ของพวกเด็กๆ ฝากลูกไว้กับปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง เพื่อที่จะแยกตัวเองออกไปหางานทำ แต่พอลูกน้อยเจ็บป่วย ญาติที่ดูแลลูกหลานจึงไม่มีเงินรักษา รวมไปถึงกรณีของประชาชนในเมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์มีฐานะยากจนทำให้เด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบขาดสารอาหารจนถึงขั้นเสียชีวิต เนื่องจากแม่ไม่มีเงินบำรุงตัวเองให้มีน้ำนมป้อนลูก และบางกรณีแม่เอาเงินไปซื้อนมข้นหวาน เพื่อชงละลายน้ำให้ลูกกินแทนนมแม่ ฉะนั้นการที่จะทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นในอีก 7 ปีข้างหน้านั้น จึงเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ หากครอบครัวของประชาชนยังไม่หลุดพ้นออกจากความทุกข์ยาก นอกจากนี้ ปัจจุบันประเทศลาวยังคงเผชิญกับวิกฤตเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่าติดอันดับโลก นับถอยหลังไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน อัตราแลกเปลี่ยน 557 กีบต่อ 1 บาท อัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดวันที่ 20 มิถุนายน อยู่ที่ 571 กีบต่อ 1 บาท ซึ่งจุดแลกเปลี่ยนสกุลเงินนอกธนาคาร หรือจุดแลกเงินนอกระบบ มีการแลกเปลี่ยนสูงถึง 580 ถึง 600 กีบต่อ 1 บาทเข้าไปแล้ว ซึ่งเงินกีบอ่อนค่าลงทุกวันอย่างต่อเนื่อง สินค้าส่วนใหญ่จะถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะสินค้าจากประเทศไทย ซึ่งคนลาวก็นิยมใช้ข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างจากไทยมากกว่าสินค้าลาวด้วยซ้ำ จากสถานการณ์ปัจจุบันจึงทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น กระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทั้งประเทศ ทางด้านกรมการค้าภายใน กระทรวงอุตสาหกรรม และการค้าออกแจ้งการ เพื่อปรับขึ้นราคาน้ำมันขายย่อยในขอบเขตทั่วประเทศ ซึ่งครึ่งเดือนแรกของมิถุนายน ขึ้นไปทั้งหมด 2 ครั้งแล้ว ด้านผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในนครหลวงเวียงจันทน์กล่าวว่า ได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับแต่ก่อนมาก ซึ่งต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นหากต้องเติมเต็มถัง ยิ่งแบ่งขายเป็นขวดยิ่งราคาแพง แถมปริมาณน้ำมันยังได้ไม่ถึงลิตรอีกต่างหาก และล่าสุด เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำซึ่งเป็นเขตธุรกิจของคนจีนซะส่วนใหญ่ อิงตามข้อกำหนดของระเบียบการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศแห่งชาติของสปป.ลาว แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการบังคับใช้สกุลเงินกีบภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำดังนี้ 1. สินค้าและค่าบริการทั้งหมดต้องมีเครื่องหมายการค้าอย่างชัดเจน ต้องระบุราคาเป็นสกุลเงินกีบในอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งชาติลาว 2. ทุกร้านค้าต้องติดป้ายข้อความว่า ส่งเสริมการบริโภคนำใช้สกุลเงินกีบ เป็นภาษาจีนและภาษาลาว และ 3. ถ้าหากเจ้าของกิจการ หรือบุคคลใดปฏิเสธ ไม่รับสกุลเงินกีบในการชำระสินค้า หากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจพบเห็น จะถูกสั่งยกเลิกกิจการทั้งหมดพร้อมเสียค่าปรับ เป็นประกาศที่มีผลนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังการออกประกาศฉบับนี้ มีชาวลาวเข้ามาคอมเมนต์กันหลากหลายมุมมอง คนแรกบอกว่า คุมประชาชนคนลาวน่าจะได้อยู่ แต่คุมคนจีนในสามเหลี่ยมทองคำคงจะไม่ได้หรอก แต่ก็รอดูผลงานก่อนละกัน อีกคนบอกต้องเริ่มจากเราเองก่อน ปลูกจิตสำนึกรักชาติลาว ไม่ใช้เงินตราต่างประเทศ จะดีมากถ้าทุกคนทำได้เหมือนอย่างคนไทย ที่ต้องไปแลกอยู่ในธนาคาร ขอวอนพี่น้องร่วมชาติใช้แต่เงินกีบลาวเถอะ ต่อมาบอกว่าขี้โกหก เขตที่อยู่เหนือกฎหมายลาวไม่มีใครแตะต้องได้ อีกหน่อยคงได้ขายให้จีนหมด เรื่องแบบนี้ประกาศช้ามาก ควรจะกำหนดเพิ่มในรายละเอียดของ MOU ในตอนที่เข้ามาสัมปทานช่วงแรก เพราะปัจจุบันจีนทำประเทศชาติเสียผลประโยชน์ไปมหาศาลแล้ว ถึงแจ้งแต่ก็บังคับใช้ไม่ได้หรอก พอเราจะเอาเงินกีบไปซื้อของก็บอกจะเอาแต่เงินหยวน ภาครัฐเราอ่อนแอมาก อีกคนบอกเดี๋ยวนะ เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนี่มันมหาโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศ ระดับโลกเขาจับตาดูเราขนาดนี้ แต่รัฐไม่มีการวางแผนในเรื่องนี้มาก่อนหรอ ว่าสกุลเงินเจ้าของประเทศมีตัวตนทุกพื้นที่ของลาว สามารถชำระได้ทุกจุดของเศรษฐกิจได้แบบไม่ติดขัด ต่อมาเล่าถึงประสบการณ์ตรงที่ได้พบเจอว่า ฉันไปตลาดเพื่อซื้อหน่อไม้ แต่แม่ค้าบอกไม่เอาเงินกีบลาวซะงั้น อดเลยฉันไม่ได้กินแกงหน่อไม้ เพราะเขาจะเอาเงินบาทอย่างเดียว สุดท้ายบอกในเชิงเหน็บแนมว่าจะรอดไหมเนี่ย บ้านเราผลิตน้ำปลายังทำไม่เป็น ทำผงชูรสก็ไม่ได้ ทำซอสซีอิ๊วก็ไม่ได้ เราเป็นประเทศที่สบายที่สุดในโลก มีแต่เพื่อนบ้านที่ผลิตให้เรา ไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเราซื้อกินอย่างเดียว เราเกิดถูกยุคถูกสมัยแล้ว ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ